เปิดเบิ่งกันเด้อจ้า ล่างเพียง อันนี้มันเข้าพรรษาแล้วลูกส่งของมาให้นี่ ก็ได้ไปวัดไปวานำหมู่นำพวก เปิดเบิ่งก่อนจ้า มีอะไรเนาะ คือจบแท้ลูกพ่อใหญ่เวียงนี่ เข้าพรรษาแล้ว เพิ่นส่งของมาให้ ให้พ่อให้แม่กิน ไปวัดไปวา อ๋อ ต้นนะ มาฮอดแล้วจ้า มาถึงแล้วจ้า มีกะปิด้วย สี่ก้อน สี่กล่อง ยาพ่ออันนี้นะ อันนี้สบู่ค่ะ โอ้ย สมาจบแท้ ขอบใจหลายๆ เด้อลูก สบู่ก็ใช้อยู่กรุงเทพฯ พุ้นได้หั่นเด้ ลูกส่งมาให้จ้า อันนี้จะแม่นอะไรเนาะ มาม่าบ่ มาม่าน้ำใส พ่อสั่งบ่ ตัวนี้มาม่าน้ำใส ตัวนี้อะไรเนี่ย ตัวนี้จะเป็นอะไรเนาะ มาดู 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 มาเบิ่งนำกันไหมน้อง มาเบิ่งนำกันจ้ะ มีหยังวะ ห่ออมป้อมแอมแป้มนี่ มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อ ลูกพ่อใหญ่ลาวส่งมาให้ของขวัญ เอาไว้กินไว้เนี่ย โอ้ ลูกเราคือจบเถอะ ขอบใจหลายๆ เด้อจ้า ลูกสุดที่รักนี่ โอ้ แม่นี่ก็ส่งมาเนาะลูกน้อยนะ โอ้ ว่าพ่อบ่มีแข้ว ปลาหมึกเส้น อันนี้นะคะ อันนี้ปลาทูหอมค่ะ อันนี้ โอ้ย แม่ว่าสิสั่งลูกซื้อมาให้พอดี โอ้ย ปลาอันนี้ก็ปลาน้ำจืด ตัวนี้กุ้งแห้งนี่เด้ ได้แจ่วกะปิแล้ว ยำมะม่วงแล้ว อันนี้กุนเชียงค่ะ โอ้ย บอกให้เอาตัวน้อยๆก็บ่เอาเนาะลูก เอาตัวบักใหญ่พุ้นนะ อันนี้ปลาหมึกค่ะ อันนี้มันละแพงแท้ลูก อันนี้หนวดมันจ้ะ ตัวน้อยๆ ปลาหมึกหยังเกาะ ปลาหมึกไข่ ปลาหมึกกี้นะ อันนี้ก็แซ่บคือกันนั่นแหละ พอมีแข้วยำบ่เนาะ ฮอดแล้วจ้ะ ถึงแล้วนะคะ ขอบใจหลายๆ เด้อ